โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LaNDoM นะครับผมก็มาอยู่ที่แล้วในเกม GTA Hangar Offline Mobile นะครับผมก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะผมก็ไลฟ์สดมันก็ ใช้เวลานานนะผมแล้วก็พูดไม่หยุดนะผมก็เลยอัดคลิปมาแทนนะครับช่วงนี้นะก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 58นะผม 23:58 นาทีนะครับผมก็ตำรวจก็มีพอจะมีบ้างนะผมเดี๋ยวเราเช็คตำรวจก่อนแล้วกันนะผมว่ามีตำรวจหรือเปล่าทดสอบหน่วยงานออนไลน์เจ้าหน้าที่รัฐตอนนี้มี 40 คนนะครับผมก็ผมว่าผมจะลองปล้นธนาคารนะผมจริงๆแล้วน่าจะรู้กันแล้วแหละปล้นธนาคารนะผมแต่ว่าบางคนมันฟอกเงินแดงไม่เป็นนะครับผมฟอกเงินแดงไม่เป็น <laughs> โอเคอันนี้เงินผมมีเท่าไหร่วะไม่ทราบว่าผมโอนเงินได้หรือเปล่าผมจะลองแป๊บนึงอันนี้ผมแค่เทสระบบผมเฉยๆนะ ถ้ามันเกินล้านโอ้มันยังไม่นี่เลย มันยังบั๊กอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำการปล้นอันนี้เมือง LS นะครับ ก็ ให้เราเดินมาขอปล้นตรงนี้นะผมพิมพ์ทับ rob bank เลยนะผมเลเวล10ขึ้นไปนะ เลเวล10ขึ้นไป rob bank หมอไม่ควร เอาเวลาไปรักษาดีกว่านะอู้หมอไม่ควรทำนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเป็นคนเฮี้ยก่อนนะครับผม lead 78อู้79โอ้โหแม่งเราต้องหาเลข lead ก่อนวิ่งว่าวนี่แหละ สวย rob bank นี่นะครับผม เราก็ทำการรอนะผมตอนนี้กำลังเจรจาอยู่พนักงานกลัวคุณนะครับผมนี่เพราะว่าเราถือปืนนะครับผมพนักงานถึงกลัวนะโอเคเดี๋ยวเรา เข้าไปที่ด้านในเลยนะครับผมนี่เข้ามา เฮียเคอย่างเฟี้ยวนะครับผมอันนี้เป็นตู้เซฟเก็บเงินนะ นั่งลงนะครับผมเพื่อความหล่อนะผมพิมพ์ unload money นะครับ นี่ unload money แฟบแล้วเราก็จะเป็นทำท่าเนี่ยนะผมเป็นแบบคนขี้ขโมยนะครับผมนะ ซึ่งแบบโอ้มันเกิดในช่องผมเนี่ยวะการขี้ขโมยขนาดนี้นะ อ้าวไอ้พวกนี้แม่งหนีภาษีไม่จ่ายเงินกันนะครับผม โอเคนะผมเราก็ต้องรีบไปฟอกเงินได้ 23,000 ถือว่าเยอะมากนะผมแต่ว่าเราต้องหนีดาวประมาณ20นาทีนะผมคือแบบห้ามหลุดเกมหรือห้ามให้ใครจับได้นะครับผม แต่ว่าข้อความเนี้ยมันจะส่งถึง รัฐบาลนะครับ ส่งถึงเป็นรัฐบาลเลย โอเคอันนี้ก็เป็นระบบเรียกรถใหม่นะผมก็เฟี้ยวพอสมควรนะผม ก็ต่อไปนี้ก็คือเป็นการฟอกเงินนะผมแล้วแต่นะผมเราจะไปฝากคลังแก๊งเราหรือว่าเราจะเก็บไว้บ้านก็แล้วแต่นะ ถ้าเราจะเก็บไว้บ้านก็ได้นะครับผมแบบว่าถ้าเรากลัวตำรวจแบบไปดักจุดอะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะเอาไปฟอกเลยนะผมถือว่าเปิดเผยจุดฟอกเงินแดงเลยแล้วกันนะผมเพราะว่า อีกไม่นานนี้ผมว่าผมจะเปลี่ยนจุดฟอกแล้วนะครับผมรอผมหายดีก่อนนะครับ ถ้าผมหายดีนี่ผมจัดเลยนะจุดฟอกเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะ จุดฟอกเวลาผมเปลี่ยนทีนี้ไม่เกิน 2-3 วันนะคนแม่งรู้กันเพียบเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าแม่งไปสรรหากันจากไหนนะ โอ้โหโอ้โห ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้แล้วนะแต่ว่าเด็กใหม่ที่เพิ่งแบบเข้ามาเล่นอะไรเงี้ยนะครับผมก็ พยายามเก็บเลเวลให้ถึงนะผมแล้วก็ไปอัพ คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยสามารถรับของฟรีได้นะถ้าเราเล่นแบบตามเลเวลอะไรเงี้ยตามอัตราเลเวลอ่ะคือไปรับของได้เงินได้กล่องอะไรเงี้ยมากมายเลยนะครับผมเราจะมีในกล่องก็จะมีพวกไม้แล้วก็ EXP อยู่ข้างในนะผม ถ้ายิ่งเราแบบเวลเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผมยิ่งหายากเนี่ย คือจะได้กล่องประมาณเป็นร้อยกล่องเลยถือว่าแบบโคตรคุ้มนะครับ คุ้มสำหรับสายฟรีนะแต่สายเติมไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะครับผมอันนี้บอกเลยนะครับผมแต่ว่าสายฟรีนี่คุ้มแน่นอนนะผมได้ของมาสบายๆโอเคครับผมก็ถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ เซเว่นนะครับผมซื้ออาหารกินได้นะผมเดี๋ยวผมเช็คอาหารก่อนว่าผมมีอาหารกินหรือเปล่านะครับกระเป๋า item แล้วก็ อาหารเครื่องดื่มจัด KFC ไปหนึ่งชุด KFC กินทีนี่แบบเต็มเลยนะผมเลือดนี่เต็มเลยนะครับผมโอเค ซัดโค้กไปทีนึง เรียบร้อยนะครับผม โอเคของผมก็เหลืออยู่เยอะพอสมควรนะผมไม่จำเป็นที่แบบว่าจะต้องซื้อนะ ต้องเดินมาดหน่อยนิดนึงนะผมตำรวจแม่งไม่ฮะ what เฮ้ย เอาตำรวจมาเฉย ไอสัตว์ <laughs> ตำรวจมาไอ้เหี้ยเอ้ย ไปก่อนนะผมเดี๋ยวเราหลบหนีเจ้าหน้าที่ก่อน แม่งจู่ๆแม่งมาที่ฟอกเงิน แล้วมันผมใช้ชื่อ LaNDoM ด้วย นะครับผมใช้ชื่อ LaNDoM ด้วยเดี๋ยวผมขอแอบมันก่อนแล้วกัน ปะโถ ผมว่าแม่งดักไม่หยุดนะครับผม เดี๋ยวเราขับรถเล่นก่อนนะผมก่อนที่เราจะฟอกนะผม ถ้าคลิปนี้เสียเวลาก็ตรงนั้นเลยนะผมเราจะไปฟอกได้เลยนะถ้าคนดูเสียเวลานะครับ อันนี้พี่ต้องหนีก่อนนะครับก่อนที่จะฟอกโอเค มาสักหนึ่งยูเทิร์นก่อน รอบนี้ไปใหม่ตำรวจน่าจะหายไปแล้วนะ ขอให้มึงไปเถอะนะกูจะได้เท่ๆโชว์เด็กหน่อย อยาก act เด็กโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ค่อยจะได้ act กับเขาเลย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย มันแปนใส่ในตัดหน่อย ไอ้เหี้ยแม่งตามอ่ะ มันตามไม่เลิกอะครับผมว่าผมต้องเกมแน่นอนเลย ทีสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยตำรวจเอ้ยเอาหูตำรวจจับหูอะไรวะโอ้กูเกมอีกแล้วโอ้โหทำไมมันไม่น่าเชื่อเลยนะผมแต่ที่ฟอกเงินอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้คือผมโดนจับแล้วนะครับ โอ้โหมึงดันไปทำงานเลยตอนนี้ ตาว่าไง <laughs> ว่าไงครับ คุณตำรวจ คุณเอ้ยทำ ผิดอะไรหรอ โอ้โหแค่ไปซื้อของเอง โอเคครับผมตำรวจแม่งหลุดเกมนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบดีมากนะครับผมตำรวจแม่งหลุดเกมนะครับตอนนี้เราฟอกได้ตามสบายใจเราแล้ว โคตรโชคดีเลยว่ะ ดีมันถ้ามันเล่นในคอมนี้ผมอาจจะโดนไปแล้วก็ได้นะครับผม เมื่อกี้มันบอกว่าผมทำผิดนะครับ เฮ้ยมีคนมาฟอกด้วยกันวะ เยส ฟอกก่อนนะผม นี่ฟอกไปเลย โอ้โหได้ EP ทีละ2นะผมเงิน ถือว่าแบบได้คุ้มนะ ได้เยอะอยู่ โอ้ยฮันก็มีเงินแดงเยอะเลยสิเราเนี่ยนะ เดินไม่ไปไหนเลย โอเค ไอ้หนวด เอ้า เฮ้ย หนวดอะไรวะ โอเคครับผมทำคลิปเหรอ ใช่แล้ว ได้ออกคลิปแล้วนะ <laughs> แต่ว่า มันดันเป็นตอนจบ เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย ตำรวจมา กูไปก่อนนะ ไว้เจอกันน้องนะครับ มึงเกมแล้วแหละ เอาแล้วมึงเล่นแต่กูด้วยนะ พี่ไปก่อนนะน้อง เมื่อกี้แม่ง ตำรวจจะหาผมไม่เจอแน่นอนนะผม แล้วก็เวลาเราติดดาวเนี่ยความแรงรถเราจะอยู่ในแบบเกณฑ์ปกตินะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมขอหลบตำรวจก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือแบบเส้นทางลัดนะ นี่ตำรวจนะครับ เพราะว่าเรามีดาวนี่คือเรา สามารถโดนจับตายได้เลยง่าย ๆนะครับ ถ้าเรามีดาวอะไรเงี้ยนะผมตำรวจสามารถยิงได้เนาะ บอกให้รู้ก่อนแล้วกัน โอเค ตำรวจน่าจะไม่เจอแล้วนะครับผม ได้เวลาปิดคลิปเลย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วย กูจะพูดที่อะไรนักหนาวเนี่ย ไปแล้วเจอกัน คลิปหน้านะครับผม โอเค บ๊ายบาย ปูนปูนโอ้โหดูหน้าอย่างโหด